ตอนนี้ก็มาดูเนื้อหาบทที่ 5 นะครับ เรื่อง phenol แล้วก็ aryl halide บทนี้ไม่ค่อยยากนะครับ แต่ก็ออกค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ ใช้ความจำเยอะนะครับบทนี้ ถ้าน้องเก่งบทนี้น้องจะได้บท 6 ด้วยคือเอมีนนะครับ เพราะว่า 5 กับ 6 เนี่ยจะลิงก์กันนะครับ มาดูก่อน อะไรคือ phenol อะไรคือ aryl halide มาดู phenol ก่อน phenol เนี่ยนะครับ สารที่เตรียมเนี่ย phenol ก็จะมีโครงสร้างเป็นแบบนี้ วงแล้วก็อะไรครับ วงแล้วก็ OH เนี่ยนะครับ เรียกว่า phenol นะครับตัวนี้ พอเสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็มาดูการเตรียมว่าไอ้ phenol เนี่ยเราจะเตรียมมันได้จากอะไรนะครับ โดยปกติจุดเริ่มเนี่ยที่เขามักจะให้เริ่มก็คือเริ่มต้นจากวงเบนซีนก่อนนะครับ ถ้าเราเริ่มจากวงเบนซีนเนี่ยนะ เอาไปทำกับไนตริกก่อนนี่ HNO3 ในซัลฟูริกนะครับ ตัวเนี้ยเกิดอะไรขึ้น ตัวนี้พี่บอกว่าเป็นการเติม NO2 เข้าไป นี่ NO2 เข้าไปปฏิกิริยานี้ชื่อว่า nitration นะเป็นของ midterm นะครับ แต่ final ก็ต้องใช้งานด้วย เราก็เอา NO2 ไปเติมเข้าไปที่มุมไหนก็ได้เนาะของเบนซีนสมมติว่าพี่เติมไปที่มุมบนขวา นี่ได้ตัวนี้ออกมา เสร็จแล้วไปทำกับ Fe ในของ HCl โซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ย จะใช้ SN แทน Fe ก็ได้นะ SN คือ D บวก 2ตัวนี้เขียนสลับกันได้ แต่ตัวอื่นต้องมาครบนะ สลับได้แค่ 2 ตัวนี้เท่านั้น แต่ตัวอื่นเนี่ยคงที่นะครับ reagent ตัวนี้มีหน้าที่อะไร reagent ตัวนี้มีหน้าที่ในการเปลี่ยนนะ เปลี่ยน NO2 ให้กลายเป็น NH2 เป็นตระกูลพวก reduction นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น reduction นะ NO2 ให้เป็น NH2 ก็กลายเป็นตัวนี้ออกมา นี่ ตัวนี้ NH2 นะ ตอนนี้มาเรียกชื่อกันก่อนนะครับ อย่างวง NH2 เนี่ยนะ ก็จะมีชื่อจำเพาะว่าอะนิลีนนะครับ นี่ตัวนี้อะนิลีน ส่วนวง NO2 เนี่ย ตัวนี้คือ ไนโตรเบนซีนนะครับ นี่เราก็จะได้ไนโตรเบนซีนกับอะนิลีนมาแล้วนะ ตรงนี้ ชื่อเนี่ยสำคัญนะ ต้องจำให้ได้นะครับ หลังจากได้อะนิลีนมาปั๊บเนี่ย ก็เอามาดูทางล่างก่อน เอามาทำกับโซเดียมไนตรัสใน HCl แล้วก็มีความเย็นนั่นคือโคนะครับ บางครั้งอาจารย์อาจจะเขียนว่า0องศาก็ได้เนาะ แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็น0องศาซีก็ได้ หรือจะเขียนเป็น HNO2 เฉยๆในโคก็ได้ พูดง่ายๆว่า reagent 2ตัวเนี้ย นี่คือชุดที่ 1 นี่คือชุดที่2เนี่ย จะเขียนฟอร์มไหนก็ได้ ฟอร์มใดฟอร์มหนึ่งก็ไม่ผิด จะเขียนแบบแค่ ข้างบนผสมกันก็ไม่ผิด จะเขียนแค่ชุดล่างก็ไม่ผิดเหมือนกัน เพราะว่า2ตัวนี้ผสมกันก็ได้เป็น HNO2 มันก็คือ reagent ตัวเดียวกันนะครับ reagent ตัวนี้เวลาทำกับอะนิลีนเนี่ย เราจะได้เกลือนี่ออกมา นี่เกลือ N triple bond N N ตัวนี้ติดบวกออกมา นี่นะครับ เขาเรียกเกลือตัวนี้ว่าเป็นเกลือ ไดอะโซเนียม salt นี่ อะนิลีนทำกับกรดไนตรัสได้ diazonium salt ออกมา คือเปลี่ยน NH2 ให้กลายเป็น N triple bond N บวกนะครับตัวนี้ โดย diazonium salt เนี่ยมีความสัมพันธ์หรือว่าความสำคัญยังไง สังเกตดูว่ามันจะมีรอยต่อของมันไปอีกเยอะเลยจาก diazonium salt เป็นเหมือนท่ารถนะครับ ท่ารถในบทกรดอ่ะคือ acid chloride เนี่ย ตัวเนี้ยเป็นจุดรอยต่อหรือเป็นจุด center นะ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนกำกับ diazonium salt ไว้เลยว่า จะ เป็นสาร ตัวกลาง จะเป็นสารตัวกลาง ในการเตรียม phenol ในการเตรียม phenol และอนุพันธ์ ของ phenol เกือบทุกชนิด จะเป็นสารตัวกลางในการเตรียม phenol และอนุพันธ์ของ phenol เกือบทุกชนิดนะครับ นึกอะไรไม่ออกเนี่ย เตรียม diazonium salt ให้ได้ก่อนค่อยว่ากันนะครับ เห็นป่ะเพราะไม่มีรอยต่อเยอะเลยนะครับ หลังจากเอา diazonium salt มาทำกับ reagent พวกนี้เกิดอะไรขึ้น ส่วนที่เป็น diazo ตรงนี้มันจะหลุดออกง่ายนะครับ ถ้าทำกับน้ำในความร้อนเนี่ย diazo ก็จะหลุดออกถูกแทนที่ด้วย OH ออกมา นี่ กลายเป็น phenol ออกมา เห็นป่ะ เราเตรียม phenol ได้แล้วนะครับ แนวนี้เลย ปืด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 นะครับ ทำกับ H3PO2 ไดอะโซหลุดออกไปถูกเปลี่ยนเป็นไฮโดรเจนเนาะ หรือ H เนี่ยไม่นิยมยื่นเขาก็ตบกลับไปเลยกลายเป็นวงอะไรมาครับ วงเบนซีนออกมานะครับ นี่ กลับมาเป็นสารตั้งต้นเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าทำกับตระกูล copper นะง่ายเนาะเราก็ตัด copper ออก แล้วก็เอาส่วนที่เหลือไปแทน diazo นะครับ ตัวนี้ก็ แทนที่ส่วนที่เหลือก็คือ Cl ตัวนี้ก็แทนที่ด้วยเลยครับ Br ตัวนี้ก็แทนที่ด้วยนะครับ CN ป่ะCN ตัวเนี้ยอาจจะเขียนว่าเป็น C triple bond N ก็ได้เนาะเขียนได้2แบบนะครับ <coughs> โดยวงเบนซีน CN หรือ C triple bond N เนี่ยนะ มีชื่อจำเพาะนะครับว่าเป็น เบนโซ ไนไตรนะครับตัวนี้ เบนโซไนไตรอย่าอ่านว่าไนตริลนะ ต้องเป็นไนไตรนะครับ <coughs> พอเสร็จแล้วเอาเบนโซไนไตรเนี่ยไปไฮโดรไลซ์ด้วยกรดตัวเนี้ยเกิดอะไรขึ้น กรดตัวนี้ก็มีหน้าที่ในการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน CN ให้เป็นหมู่กรดก็คือ C double bond OOH นะครับ เปลี่ยน CN ให้เป็นกรด เพราะฉะนั้น CN เนี่ยจะโดนตัดทิ้งไปเนาะ แล้วเราก็ได้เป็นหมู่อะไรมา หมู่กรดคาร์บอกซิลิกออกมา C double bond OOH ได้เป็นตระกูล benzoic acid ออกมานะครับ ได้เป็นตัวนี้ออกมา ตอนนี้มาดูฝั่งขวา ไดอะโซเนียมไปทำกับ phenol เนี่ยที่พี่แยกเอาไว้ต่างหาก ไม่เอามาปนกับไดอะแกรมนี้เพราะว่าเกิดไม่เหมือนใครนะครับ ถ้าน้องเอาไปทำเอาตัวเนี้ยไปทำกับตัว phenol เองเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ส่วนไดอะโซไม่หลุดนะ แต่มันจะเหลือกลายเป็นพันธะคู่ จาก 3 กลายเป็นคู่อย่างนี้ เสร็จแล้วก็เอาปลายที่เหลือเนี่ยไปจิ้มที่ก้น phenol คือจิ้มที่ด้านตรงข้ามกับ OH ของ phenol นะครับ นี่พี่จะได้เป็นตัวนี้ออกมา นี่ น้องจะได้สารที่เรียกว่า azo dye ออกมา หรือว่า สีย้อมผ้านะครับ สีย้อมผ้าตัวนี้ก็จะมีสีเหลืองนะครับ นี่ เป็นปฏิกิริยาเดียวที่ไดอะโซมันไม่หลุดนะครับตัวนี้ เห็นป่ะไดอะแกรมนี้เนี่ยเอาไปยาไปเกือบทั้งหมดของ phenol เลยนะครับ ตอนนี้ มาดูนะครับ จุดด้านบนคืออะไร ทุกทีเนี่ยปกติเนี่ยเวลาอาจารย์เขาเริ่มเนี่ยนะเขามักจะเริ่มต้นจากเบนซีนนะครับ เป็นจุดที่1เนาะแต่มันก็มีบางปีนะครับที่เริ่มต้นจาก วงเบนซีนที่มีตัว X มาเกาะ X เนี่ยคือธาตุในหมู่ 7 เป็นได้ 3 ตัวคือไอโอไดด์โบรไมด์หรือคลอไรด์ก็ได้นะครับ ทำยังไงให้มันเข้าไดอะแกรมนี้ได้คำตอบก็คือ เราสามารถเปลี่ยน X ให้เป็นอะนิลีนได้โดยการไปทำกับ NaNH2 หรือ KNH2 ใน liquid ammonia ตัวนี้ต้องคู่กันนะอันนี้ก็ต้องคู่กันกับตัวล่างด้วยนะครับ แต่ตัวบนเลือกใช้ตัวไหนก็ได้ ปฏิกิริยาที่เกิดก็ตัด X คู่กับโซเดียมหรือ K ออก เอา NH2 เข้าไปแทนที่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะได้เป็นเจ้านี่ออกมาเนาะ ก็จะเข้าไดอะแกรมนี้ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มจุดที่ 2 ที่โจทย์มักชอบให้นะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้น้องทำโจทย์การเตรียมเนาะ เวลาน้องทำโจทย์การเตรียมเนี่ยน้องก็ดูสารตั้งต้นของน้องว่ามันเริ่มจากจุดแถวที่ 1 หรือเป็นจุดที่ 2 นึกอะไรไม่ออกเนี่ยเปลี่ยนหา center ถ้าลด diazonium salt ก่อนค่อยว่ากัน ถ้าเริ่มต้นจากจุดนี้ก็เปลี่ยนเป็น diazo ก่อน เริ่มต้นจากจุดบนก็เปลี่ยนเป็น diazonium salt ก่อน ที่เหลือก็ค่อยดู product ว่าเราจะแปลงเป็นอะไรต่อไป นะครับ โดยชื่อต่างๆก็เขียนมาให้เกือบหมดแล้วนะครับ ตรงนี้นะ จำไว้นะ ไม่ว่าจะเริ่มต้นจากจุด 1 หรือจุด 2 เปลี่ยนให้เป็น diazonium salt ก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับ อ่ะ ตอนนี้ให้น้องเปิดชีตแบบฝึกหัดขึ้นมา ชีตแบบฝึกหัดเนี่ยให้น้องเปิดไปหน้าที่ 4 นะครับน้องเปิดไปหน้า4เนาะ ชีตแบบฝึกหัดหน้า 4 ให้น้องทำโจทย์การเตรียมนะครับ ทำข้อ1เนาะ ข้อ2นะครับ1 2 3นะครับ4นะครับ5ทำข้อ1ถึง5นะครับตรงนี้ ทำเสร็จถ้าทำเนี่ยนะ ก็ให้น้องกด pause เอาไว้ทำเสร็จแล้วก็กด play เพื่อที่จะดูคลิปเฉลย นึกอะไรไม่ออกนะครับเตรียม diazonium salt ให้ได้ก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับชื่อต่างๆเนี่ยแทบจะเขียนไว้ให้หมดแล้วนะครับบางข้อเนี่ยเราก็ต้องเขียนเองเป็นเนาะ โอเคครับน้องสามารถกด pause ไปได้เลยนะที่จุดนี้นะครับใช้ไดอะแกรมหน้า1เนาะนี่อย่าลืมนะใช้ไดอะแกรมหน้านี้ในการเตรียมนะ อ่ะทำได้เลยครับ1-5นะครับแบบฝึกหัดหน้า4ตอนนี้ก็มาดูเฉลยนะครับ มาดูเฉลยข้อ1เนาะ โจทย์บอกว่าจงเตรียม phenol phenol คือตัวนี้ จากเบนซีนเบนซีนก็คือตัวนี้นะครับ เบนซีนนี่เป็นสตต phenol นี่เป็น pro อะไรครับ เป็น product ป่ะ phenol เป็น product นะ โจทย์ตั้งต้นจากแนวไหนถ้าดูไดอะแกรมอะ แนวนี้ป่ะ โจทย์ต้องการเตรียม phenol คือตัวนี้ใช่ป่ะ ตั้งต้นจุดที่1มาเป็นตัวนี้เลยแล้วก็ต้องไล่มาผ่าน diazonium salt ก่อน แล้วก็ผ่านน้ำนะครับแล้วก็ Copy มาตามนี้เลยเนาะ มันก็จะเป็นตัวนี้ วงเบนซีนทำกับ HNO3 ใน H2SO4 แล้วก็เอา NO2 ไปเกาะนะครับได้เป็นไนโตร ไนโตรเสร็จแล้วก็ใช้ SN ก็ได้ในของ HCl แล้วก็ ไฮโดรไลด์ด้วยนะ โซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ NO2 ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น N อะไรครับ NH2 นะ เสร็จแล้วก็เข้า diazonium salt ใช้นี่ก็ได้ HNO2 ในโคนะเขียนง่ายดี บางคนอาจจะเป็น NaNO2 ในโคก็แล้วแต่นะครับ NH2 ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น diazonium salt เป็นตัวนี้นี่ เสร็จแล้วตัวนี้ก็เอาไปผ่านน้ำในความร้อน ไดอะโซก็หลุดออกกลายเป็นฟรีอะไรครับ phenol อ่ะจบแล้วนะครับการเตรียมข้อนี้ นี่นะครับ ตอนนี้มาดูข้อ 2 จะบอกว่า ให้เตรียมเบนซีนจากอะนิลีนนี่เบนซีนคือตัวนี้นะครับ อะนิลีนคือตัวนี้ อะนิลีนเป็นสารตั้งต้นนะ